การเริ่มต้นปี 2024 ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับชาร์ลส์ที่ 3 แม้ว่าเขาจะต้องรับมือกับโรคมะเร็ง แต่อย่างน้อยเขาก็สามารถหยุดกังวลเรื่องโชคลาภได้ เนื่องจากเขาเป็นเพียงเศรษฐีพันล้าน ในความเป็นจริงแล้วการจัดอันดับประจำปีของโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรได้ถูกเปิดเผยแล้ว สถานการณ์ทางการเงินของชาร์ลส์ที่ 3 เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามอันที่จริงตามการจัดอันดับมหาโชคลาภประจำปีในสหราชอาณาจักรที่เปิดเผยไว้นั้น กษัตริย์แห่งอังกฤษองค์ปัจจุบันมีฐานะร่ำรวยเป็น2 เท่าของพระมารดาของพระองค์ สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 ซึ่งสิ้นพระชนม์ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2565 ในขณะที่ราชวงศ์อังกฤษต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนื่องจากการเปิดเผยของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลภรรยาของเขาสุขภาพทางการเงินยังคงดีมาก ในความเป็นจริงในวันที่ 17 พฤษภาคม 2024 เวลาวันอาทิตย์ได้เปิดเผยการจัดอันดับประจำปีของโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักร ซึ่งช่วยให้คุณค้นพบโชคลาภที่น่าประทับใจของกษัตริย์แห่งอังกฤษ ดังนั้นโชคลาภส่วนตัวของเขาอยู่ที่ 678 ล้านปอนด์ในเวลาไม่กี่เดือนจึงมีการประเมินมูลค่าใหม่เป็น 10 ล้านปอนด์ ชาร์ลส์ที่ 3 เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก นี่เป็นโชคลาภที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในราชวงศ์อังกฤษ สามีของคามิลล่า ปาร์เกอร์โบร่ำรวยมากกว่าแม่ผู้ล่วงลับของเขาซึ่งมีทรัพย์สินประมาณ 370 ล้านปอนด์ในขณะที่เธอเสียชีวิต เพื่อคำนวณโชคลาภของพระมหากษัตริย์ สื่อมวลชนจึงคำนึงถึงอสังหาริมทรัพย์ของพระองค์ด้วย ที่สำคัญที่สุด2แห่งคือที่ดินซานดริงแฮม นอร์ฟอล์กและปราสาทบาลมอรัลในสกอตแลนด์ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ยังเป็นเจ้าของทรัพย์สินเชิงพาณิชย์จำนวนมากในลอนดอน มิลตันคีน บักกิงแฮมเชียร์และในคอร์นวอลล์ด้วยซึ่งเขาให้เช่า อลิซาเบธที่ 2 ยอมให้ลูกชายของเธอมีโชคลาภเช่นนี้ แต่ชาร์ลส์ที่ 3 จะไม่เป็นผู้นำของโชคลาภเช่นนี้หากเขาไม่สามารถพึ่งพาแม่ของเขาได้ ความจริงแล้วเมื่อเธอเสียชีวิตเธอทิ้งพอร์ตการลงทุนสุดหล่อไว้ให้เขา ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 118 ล้านปอนด์ ยิ่งไปกว่านั้นโชคลาภนี้ไม่ได้คำนึงถึงอัญมณีประจำตระกูลมากมาย ซึ่งเป็นจำนวนที่ประเมินค่าไม่ได้ คอลเลกชันงานศิลปะที่กล่าวกันว่าเป็นหนึ่งในงานศิลปะที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ยังไม่มีการคำนวณเช่นกัน ดังนั้นโชคลาภที่แท้จริงของชาวที่ 3 จึงอาจกลายเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอีก